โอเคนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ ดียอดเยี่ยมจริงๆก็คือว่ามีเด็กๆแล้วก็มีผู้ปกครองหลายท่านนะครับเราก็ดีใจที่เราได้ ดูแลลูกของเราจนกระทั่งเติบใหญ่ขึ้นมาอย่างดีนะครับ วันนี้นะครับก็จะแบ่งปันพี่น้องในเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับก็คือเรื่องวันนี้จะให้หัวข้อว่า เราจะชนะใจตนเองได้อย่างไรมีใครบ้างครับอยากชนะใจตัวเองยกมือสิครับ สำคัญมากเลยใช่ไหมฮะการชนะใจตนเองนะครับ แท้จริงแล้วเราทุกคนนั้น อยู่ใน มีในสหรัฐอเมริกาได้บอกว่าในช่วงสงครามอัฟกานิสถานนะครับเป็นช่วงที่มีสงครามยาวนานที่สุดอันหนึ่งก็คือเป็นเวลาถึง13ปี เป็นเวลาสงครามที่13ปีนะครับในเวลานั้น แต่สิ่งที่ <laughs> นะฮะ โอเคแต่สิ่งที่ยาวนานกว่านั้นก็คือสงครามชีวิตนะครับไม่เพียงแค่สงครามที่เกิดขึ้นในสงครามโลกจริงๆนั้นจะเป็นระยะเวลา13ปีแต่สงครามชีวิตที่เราจะต้องพบนั้นเป็นระยะเวลาตลอดทั้งชีวิต เรานั้นพบสงครามที่จะต้องต่อสู้กันตลอดชีวิต และสิ่งที่จะต่อสู้อย่างสุดๆก็คือว่าต่อสู้กับตัวเราเอง มีใครเมื่อเช้าต้องต่อสู้กับตัวเองในการตื่นนอนมาไหมครับ มีใครต่อสู้ตัวเองในการอยากจะลดความอ้วนแล้วก็พยายามไม่กินคุกกี้ไหมครับ <laughs> ผมก็คนหนึ่งแล้ว อาทิตย์แล้วนะคุยกันกับทีมงานหลายคนว่าเราจะต้องลดน้ำหนักให้ได้นะครับโดยเราจะกินน้ำผักปั่นแล้วก็น้ำผลไม้ปั่น เราสามารถกินได้ประสบความสำเร็จ แต่ในเวลาเดียวกันนั้นเราก็กินข้าวขาหมูไปด้วยนะครับแล้วก็กินข้าวมันไก่ไปด้วยติดอยู่นิดเดียวแค่นั้นเองนะฮะสงครามชีวิตนั้นเป็นสงครามที่เราต้องต่อสู้กับตัวเองตลอดเวลานะครับโดยในหัวข้อที่จะแบ่งปันพี่น้องในช่วงประมาณ 6-7 ครั้งหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับครั้งแรกก็คือในสัปดาห์ที่แล้วครั้งนี้ก็คือสัปดาห์นี้แล้วครั้งต่อไปนะครับเราใช้ธีมหลักว่า Invisible War ก็คือว่าสงครามที่มองไม่เห็น สงครามที่มองไม่เห็นนั้นมีคู่ต่อสู้หลักอยู่3ตัวนะครับหรือ3สิ่งด้วยกันก็คือตัวเราเอง ตัวเราเองเป็นคู่ต่อสู้ของตัวเราเอง มีใครมีประสบการณ์เวลาต้องทำอะไรแล้วมี2เสียงในหัวท่านไหมครับ บอกว่าเวลามีคนขับรถปาดหน้าเรานะครับ เสียงหนึ่งก็บอกว่าช่างมันเถอะนะครับเราก็ขับรถปาดหน้าคนอื่นเหมือนกัน อีกเสียงนึงก็บอกว่ายอมไม่ได้เดี๋ยวไปขี่รถปาดหน้ามันบ้าง <laughs> มี2เสียงสู้กันแล้วใครชนะครับ อาจจะเสียงที่บอกว่าปาดหน้าชนะแต่เผอิญว่ารถเราขับตามรถเขาไม่ทันอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้นศัตรูที่จะต้องต่อสู้กับตัวเราเองไปจนตลอดชีวิตเรานะครับก็คือมี3สิ่งอันที่1ก็คือเรียกว่า world system ก็คือโลกนี้นะทัศนคติฝ่ายโลกละครที่เราดูหลังข่าว นะครับ หนังสือพิมพ์นะครับที่เราอ่านมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาในเรียกว่าทัศนคติของเรานะครับศัตรูตัวที่2ก็คือมารซาตานที่มาต่อสู้เราศัตรูตัวที่3ก็คือตัวเราเองที่พยายามต่อสู้เราเองอยู่ไม่ยอมให้เราไปทำสิ่งนั้นหรือพยายามพาเราไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ นะครับ บางทีเราพบว่าศัตรูนั้นก็มีปัญหาจริงๆบางครั้งตัวเราเองเราอาจจะเจอปัญหาเยอะเราเจอปัญหาความสัมพันธ์ในที่ทำงานเราเจอปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับเราทะเลาะกับสามีหรือว่าภรรยาเราเราก็อยากหนีไปที่ต่างๆมีใครเคยอยากลาออกจากงานของท่านไหมครับ บางครั้งเรารู้สึกว่าที่ทำงานเรานั้นมีความเครียดจริงๆเราก็อยากจะลาออก บางคนก็ลาออกจากงานที่หนึ่งไปสู่งานอีกบริษัทหนึ่งลาออกจากงานบริษัทหนึ่งไปอีกบริษัทหนึ่ง ออกจากบริษัทหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งแต่ปัญหาก็ดูเหมือนตามเราไปเรื่อยๆเพราะปัญหานั้นบางครั้งก็มาจาก ตัวเราเองนะครับที่เป็นผู้ที่สร้างปัญหาเราเป็นคนที่พาเรามาอยู่ที่นี่ เราเป็นคนที่ลงทุนเองจริงไหมครับเราเป็นคนที่เลือก สามีคนนี้ที่เราจะแต่งงานด้วย <laughs> เราเป็นคนที่เลือกภรรยาคนนี้นะครับเราเป็นคนที่เลือกที่ใช้เงินในกระเป๋าของเรานะครับดังนั้นสิ่งที่เราเลือกบางครั้งก็เป็นปัญหาอย่างยิ่งทีเดียว มีคนหนึ่งก็เจ็บไปทั้งตัวนะครับมีอาการป่วยที่ ไม่รู้ว่าตัวเองเกิดอะไรขึ้น นะครับเจ็บไปทั้งตัว ก็ไปหาคุณหมอรู้สึกว่าตัวเองอาการหนักแล้ว คุณหมอก็บอกว่าเป็นไงบ้างอาการวันนี้นะครับบอกโหผมนะครับปวดไปทั้งตัวเลยเนี่ยประมาณ 4-5 วันแล้ว นะหมอก็บอกลองเอานิ้วกดตรงไหนบ้างตรงนี้ครับตรงหน้าอกก็เจ็บครับกดหน้าอกก็เจ็บตรงไหล่ก็เจ็บครับ ตรงท้องเจ็บไหมกดตรงท้องก็เจ็บ นะตรงขาเจ็บไหมกดตรงขาก็เจ็บ โอ้โหอาการคงหนักแล้วลองกดตรงเท้าสิเจ็บไหมกดตรงเท้าก็เจ็บลองกดที่ข้างฝาสิเจ็บไหมกดข้างฝาก็เจ็บปรากฏว่าเจ็บนิ้ว <laughs> นั่นคือ บางครั้งนั้นเราก็นึกว่ามันเป็นการเจ็บปวดทั้งตัวจริงๆเจ็บเป็ดเฉพาะที่นิ้วแค่นั้นเองบางครั้งเราคิดว่าเรามีปัญหาเพราะเจ้านายเราไม่ดีมีปัญหาเพราะว่าลูกเราดื้อนะครับมีปัญหาเพราะว่าเศรษฐกิจโลกมันผันผวนมีปัญหาเพราะว่า ภาวะโลกร้อนนะครับแท้จริงบางครั้งเป็นที่นิ้วเรานั่นเองก็คือเป็นที่ตัวเราเองนั่นเอง นะครับ เราก็มีปัญหาชีวิตอย่างมากมายดังนั้นศัตรูที่จะต้องต่อสู้ก็คือ3ตัวนี้ก่อนก็คือระบบของโลกมารซาตานแล้วก็ตัวเราเองวันนี้จึงมาดูพระคัมภีร์ตอนหนึ่งซึ่ง เป็นพระคัมภีร์ที่ พูดจากบุคคลหนึ่ง ถ้าไม่นับพระเยซูแล้วก็เรียกว่าเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งของโลก เพราะว่าเขียนพระคัมภีร์ถึง 33% เขียนหนังสือที่เป็นพระคัมภีร์ที่คนอ่านมากที่สุดในโลกเป็นคนเขียนหนังสือ ที่คนอ่านเยอะที่สุดในโลก ก็คือเขียนในพันธสัญญาใหม่ถึง 33% ถ้าไม่นับพระเยซูคริสต์ก็เรียกว่าเป็นคริสเตียนที่ประสบความสำเร็จอันดับหนึ่งของโลกด้วยซ้ำไปแต่ได้เขียนเรื่องราวดังต่อไปนี้ซึ่งผมจะใช้เวลาสั้นๆอ่านให้พี่น้องฟังเพื่อจะให้เข้าใจถึงความรู้สึกของคนคนนี้ แล้วมาดูว่าเราได้หลักการอะไรตรงนี้บ้างนะครับอยู่ในโรมบทที่7ข้อ15ถึง25บอกว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ การกระทำของข้าพเจ้าเองเพราะว่าข้าพเจ้าไม่ทำสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาที่จะทำ แต่กลับทำสิ่งที่ข้าพเจ้าเกลียดชังนั้น เหตุฉะนั้นถ้าข้าพเจ้าทำสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาที่จะทำและข้าพเจ้ายอมรับว่าธรรมบัญญัตินั้นดี ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ใช่ผู้กระทำแต่บาปที่อยู่ในตัวข้าพเจ้านั้นเป็นผู้กระทำด้วยว่าใน ตัวข้าพเจ้า คือในตัวข้าพเจ้าไม่มีความดีประการใดอยู่เลย เพราะว่าเจตนาดีที่ข้าพเจ้าก็มีอยู่ แต่ซึ่งจะกระทำการดีนั้นข้าพเจ้าหาได้กระทำไม่ ด้วยว่าการดีที่ข้าพเจ้าปรารถนาจะทำข้าพเจ้าไม่ได้กระทำ แต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้ามิได้ปรารถนาที่จะทำข้าพเจ้ายังทำอยู่ ถ้าข้าพเจ้ายังทำสิ่งที่ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะทำ ก็ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำแต่บาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำดังนั้นข้าพเจ้าจึงเห็นเป็นกฎธรรมดาอย่างหนึ่งคือเมื่อใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจจะกระทำความดีความชั่วก็พร้อมที่จะผุดขึ้น เพราะว่าในส่วนลึกในใจข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าชื่นชมในพระบัญญัติของพระเจ้าแต่ข้าพเจ้าเห็นกฎอยู่อย่างหนึ่งในกายข้าพเจ้า ซึ่งจะต่อสู้กับกฎแห่งจิตใจของข้าพเจ้า และชักนำให้ข้าพเจ้าอยู่ใต้บังคับแห่งกฎบาปซึ่งอยู่ในกายข้าพเจ้า โอ้ย <laughs> บอกอย่างนี้นะครับข้าพเจ้าเป็นคนน่าสมเพชอะไรเช่นนี้ ใครจะช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากร่างกายซึ่งเป็นของความตายได้ และลงท้ายบอกว่าข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราฉะนั้นทางด้านจิตใจของข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าเชื่อฟังกฎของพระเจ้าแต่ด้านเนื้อหนังเป็นของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นทาสของกฎแห่งบาป นี่คือสิ่งที่อธิบายว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้นในจิตใจของผู้เขียนก็คืออาจารย์เปาโลหรือว่าพอลนั่นเอง คนฝรั่งตอนนี้ก็นิยมชื่อว่าเดวิดนะฮะหรือไม่ก็ชื่อว่าจอห์นหรือชื่อว่าพอลคนเหล่านี้ก็เป็นคนที่อยู่ในพระคัมภีร์นะครับดังนั้นเขาได้อธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นสองสิ่งในใจของเขาที่สลับไปสลับกันมากันอยู่ไม่ต้องฟังแล้ว อาจจะเกือบงงใช่ไหมครับ โอเคนะครับคือตั้งใจจะทำดีรู้ว่าดีแต่ก็ไม่สามารถกระทำได้ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้น ได้บอกถึง2ประการว่าเมื่อเราพยายามที่จะกระทำให้พระเจ้าพอพระทัยด้วยกำลังของตัวเราเอง เราก็จะล้มเหลว นะเราไม่สามารถจะทำให้พระเจ้าพอพระทัยด้วยกำลังของตัวเราเองหรือประการที่2ก็คือเมื่อเราต้องการเปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้นด้วยความตั้งใจทั่วๆไปก็ไม่ได้ผลอยู่ดี นะครับวันนี้จึงแบ่งปันพี่น้องในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่มามีกระทบ ผลที่กระทบกับเรา6ประการ ในการที่เราตั้งใจกระทำบางอย่างด้วยลำพังตัวของเราเอง นะครับซีรีส์นี้เป็นเหมือนกันหนังหลายตอนนะครับพี่น้องฟังแล้วอาจจะต้องมาฟังสัปดาห์หน้าต่อนะครับสัปดาห์หน้าจะบอกถึงคำตอบวันนี้จะบอกถึงปัญหาก่อนว่าถ้าเราตั้งใจทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ตั้งใจเรียนหนังสือให้ได้เกรด 3.5 ตั้งใจจะสามารถมีครอบครัวที่ดีนะครับมันมีปัญหาอะไรบ้างถ้าเพียงแค่เราทำตามลำพัง วันนี้จึงมาดูว่ามี6ประการที่จะเกิดเป็นปัญหาเกิดขึ้นถ้าเกิดเราเพียงตั้งใจดำเนินชีวิต ตามลำพังเราเอง จากพระคัมภีร์ตอนนี้